อ่ากราบสวัสดีนะครับทุกคนนะฮะ โอเคนะครับวันนี้ผม วันนี้ผมเอาหน้ายักษ์สองนะฮะมาแบ่งแบ่งกันบูชานะครับสำหรับองค์ที่ผมเปิดแล้วมันได้แต่เนื้อล่างๆนะก็แบ่งไปถูกๆเลยครับอันเนี้ยผมแกะมาเนี่ยรุ่นละสี่ร้อยนะครับก็ได้เนื้อล่างๆมาก็เดี๋ยวเอามาแบ่งให้ดูนะฮะ อ่ามาแบ่งให้นะครับนี่ครับ ทุกองค์ที่เห็นอยู่ในนี้นะครับ หน้ายักษ์สองนะครับทุกองค์ที่เห็นอยู่ในนี้คือราคา สาม ร้อย บาทครับ ทุกองค์ที่เห็นอยู่ในนี้คือราคาสามร้อยบาทครับมาฮะให้ดูฮะทีละองค์ นี่ครับ นี่ครับ สวยไหมฮะแบบนี้ นี่ครับสามร้อยแบบนี้สวยไหม นี่ครับสามร้อยแบบนี้สวยไหมครับนี่ทองแดงมันปูนะฮะลงยาสองสี อันนี้เป็นเลขโค้ดครับ อันนี้เป็นเลขโค้ดครับ ดู ลงยาเสือขาวงามไหมดูในตาดิ ดูตาหลวงพ่อสิครับผมเออ สวยงามนะฮะนี่อันนี้เลขโค้ด เลขโค้ดเลขโค้ดเออ นี่ครับอันนี้เป็นเนื้อทองแดงลงยาเสือขาว เอออ่ะอันนี้อีกองค์หนึ่ง สามร้อยเท่านั้นฮะ อันนี้เป็นเนื้อตะกั่วอวนลงยาสองสีดำม่วงนะครับ อืม นี่ครับ คมทุกองค์ผมบอกเลย แต่ว่าราคาเบาๆฮะสำหรับคนที่อยากเก็บนะฮะหน้ายักษ์สองก่อนที่ราคาจะวิ่งนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจเนื้อสัตตะหรือเนื้อทองแดงนะลงยาสีส้ม อันนี้ก็น่าจะเป็นเนื้อสัตตะมั้ง อันนี้ลงยาสีขาว สามร้อยเหมือนกัน เนี่ยเนื้อตะกั่วอวนเงี้ยก็สามร้อยนะฮะ เออทักก่อน ทักก่อนได้ก่อนปิดก่อนนะครับ โอ้องค์นี้นี่ จริงๆองค์นี้สวยนะฮะ นี่องค์นี้น่าจะเกินสามร้อยแน่นอนแต่ว่าผมขายราคาเดียวไปเลยแล้วกันนะครับสามร้อยบาทนะฮะลงยาคุยพื้นด้วยนะอันนี้ อันอื่นไม่คุยเด้อ อ่ะ นี่ครับ อันนี้ก็ดำแดงก็สามร้อยนะฮะ นี่อันนี้ลงยาชมพู นะครับเลขสองหลักด้วยปะเนี่ย เออห้าหกสองหลักสามร้อยเท่านั้นนะฮะเนื้อสัตตะมั้งอันนี้เนื้อสัตตะ ด่วนๆนะ เลขสวยๆมัวแต่คิดนี่ไม่ทันนะครับผมราคานี้ผมบอกเลยเปิดลุ้นเองยังไม่ได้เลยนะฮะ อ่ะหมดไปสำหรับกองสามร้อย อ่ะมานะครับอันนี้จะแพงขึ้นมาหน่อยนะครับราคาก็แล้วแต่องค์นะฮะเดี๋ยวจะขึ้นราคาไว้ให้นะครับ เนี่ย โอเคนะฮะ อย่างอันนี้เนี่ยเนื้อมหาชนวนนะครับ เอ้ยไม่ใช่มหาชนวนเนื้อชนวนซาตินนะครับ เออมันก็เลยแบบสวยๆงามๆขลังๆแบบนี้นะฮะอันนี้เลขนะครับ นะ เนี่ยชนวนซาตินนะฮะลงยาสี ฟ้านะครับมีทั้งหมดเหลือสององค์นี้นะครับ อ่ะ รายการเดียวกันชนวนซาตินสีฟ้านะครับ อ่ะอย่างเงี้ยสี่ร้อยบาทครับเอออย่างเงี้ยแค่สี่ร้อยบาทมีแค่สององค์นะฮะเลข เลขอะไรบ้างเลขแปดห้าสามกับเลข แปดสี่เจ็ดนะครับ อ่ะแปดห้าสามแปดสี่เจ็ดมีสององค์เท่านั้นนะครับนะสี่ร้อยบาทนะฮะแคปไว้ได้เลยนะครับ อันนี้ก่อนก็ได้ ลงยาลายเสือนะครับ อันนี้จะเป็นเนื้อทองทิพย์ลงยาลายเสือ สวยๆนะครับนี่ครับ นี่ สวยแบบนี้เลย นะฮะเลขก็ตามนี้เลยอ่าอันนี้ก็สี่ร้อยบาทเช่นกันครับผม อันนี้เนื้อแบ็คโรเดียมฮะ นี่ครับเนื้อแบ็คโรเดียมหนึ่งแปดเก้าเลขสวยอยู่นะ นี่ครับเนื้อแบ็คโรเดียมนะฮะ งามๆนะครับ เออแบ็คโรเดียมลายนาคนะครับจะเป็นหน้าสีนาคนะฮะหน้ากากก็จะเป็นนาค อ่าถ้าอันนี้หกร้อยบาทนะครับแบ็คโรเดียมก็เพราะว่ามันหายากกว่าเนาะอันนี้เนื้อเป็นอันนี้จะเป็นเนื้ออัปปาก้านะครับอัปปาก้าซาตินนะฮะดูความสวยความคม อ่ะอัปปาก้าซาตินลงยาจีวรอันนี้ นี่ครับ งามๆแบบนี้ห้าร้อยบาทเท่านั้นฮะ ห้าร้อยบาทเท่านั้นครับเนื้ออัปปาก้าซาตินนะครับ อืม อันนี้ก็จะเป็น เนื้อชนวนซาตินนะฮะลงยาสีม่วงเลขก็ตามนี้เลยฮะเจ็ดศูนย์สองนะครับ ชนวนซาตินสีม่วงนะฮะอันนี้ก็สี่ร้อยบาทเช่นกันครับผม มาต่อนะครับที่อันนี้ฮะโอ้โหอันนี้งามจริงๆนะครับ อันนี้จะเป็นเนื้อชนวนซาตินเหมือนกันนะแต่ลงยาแดงนะครับอันนี้ลงลงยาแดงอันนี้จะ แพงกว่านิดนึงนะฮะอันนี้จะอยู่ที่ห้าร้อยบาทนะครับผมลงยาแดง งามๆซาตินนะฮะสวยจริงๆนะครับอันนี้ก็ได้ สาม เค นะฮะ นี่ครับ สาม เค เออ นี่ สาม เค งามๆฮะ เลขตามนี้ฮะ สี่หนึ่งสาม นะครับ สาม เค องค์นี้นะครับ สร้างแค่ห้าร้อยองค์เท่านั้นก็ อยู่ที่เจ็ดร้อยบาทนะครับ อันนี้ แล้วก็มาองค์นี้นะครับ อาบ ทองพ่นทรายนะครับ อาบทองพ่นทราย มีแค่ห้าร้อยองค์เท่านั้นฮะ อาบทองพ่นทรายนะครับ สวยๆเลยผิวงามๆนะฮะ สามศูนย์หก รวมกันได้เก้าด้วยนะครับ อันนี้ก็อยู่ที่ เจ็ดร้อยบาทเช่นกันนะครับ อันนี้จะเป็นเนื้อปีกเครื่องบินลงยาสีแดงลายเสือแดงนะครับ นี่ฮะ เจ็ดข้างมุมตรง มุมเงย นี่สวยหมดนะฮะ อ่ะ อันนี้ปีกเครื่องบินยาแดง เอ่อ ลายเสือยาแดงก็ ห้าร้อยบาทนะครับ ส่วนนี้จะเป็นอาบทองนะครับ นี่ฮะ เนื้อเป็นเนื้อ เขาเรียกว่าอะไร อาบทอง ใช่แล้ว เออ อาบทองลงยาสี สีอะไร สีฟ้านะ ถ้าสายตาผม นะครับ นี่สวยๆ เงาวิ่งวิ่งเลขสองสอง สองสองอะไรวะ สองสองห้านะครับ อ่า ถ้านี้อาบทองอันนี้อยู่แค่สี่ร้อยบาทเช่นกันนะครับ เบาๆ เอาไปเลยนะฮะ เนื้อพระเอกนะฮะ ของ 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 ของวันนี้นะฮะ นี่ครับ แปดศูนย์สองนะครับ รวมกันได้สิบด้วยฮะ มีรอยด่างตรงปลายนิดๆนะฮะ ไม่ได้ยุบนะ แต่มีแบบคล้ายๆรอยด่างๆนะ นิดๆ นิดนึง นะครับ อันนี้ปีกเครื่องบินยาแดงเนี่ยค่อนข้างจะ เป็นที่ นิยมแล้วก็ตามหากันมากๆเลยนะครับ สำหรับรุ่นหน้ายักษ์สองนะครับ อ่า ก็อันนี้แบ่งกันไปที่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นครับ เอาแค่พันเดียวพอฮะ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นครับ เพราะว่าจริงๆเขาปล่อยพันสองพันสี่แล้วนะ ลองไปหาดูก่อนได้ครับพี่ ลองไปหาราคาดูก่อนได้ครับ นี่ฮะ ผมปล่อยถูกกว่าแน่นอน โอเคนะฮะ สำหรับหน้ายักษ์นะครับ แล้วก็คนที่สนใจแบบแบบลุ้นที่ยังไม่แกะนะครับ ก็ เลขก็เหลือตามนี้เลยนะฮะ อ่า ถ้าจะเอาไปลุ้นเองนะฮะ ลุ้นละ สี่ร้อยห้าสิบ บาทรวมส่งนะครับ ลุ้นละ สี่ร้อยห้าสิบ บาทรวมส่งนี่คือ เอาไปลุ้นเนื้อเอาเองเลยว่าจะได้เนื้ออะไรบ้างนะครับ ในกองนี้นะฮะ มีเนื้อเงินอยู่หนึ่งเหรียญนะฮะ มีเนื้อนวะต่อเก้ารอบอยู่หนึ่งเหรียญครับ แล้วก็มีเนื้อชนวนต่อเก้ารอบหนึ่งเหรียญ ทองแดงต่อเก้ารอบหนึ่งเหรียญนะฮะ เนื้อ สาม เค สอง เค ยังอยู่นะฮะในนี้นะครับ เออไปลุ้นเอาเองเลยว่าจะได้เนื้ออะไรเลขอะไรนะฮะสำหรับคนที่ชอบลุ้นนะครับผมแต่ใครไม่ชอบลุ้นก็ราคาตามเมื่อกี้เลยนะครับโอเคสำหรับคลิปหน้ายักษ์สองนะครับก็ หมดเท่านี้นะฮะ ขอบคุณนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ โอเคเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
ดูคลิปเสร็จแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ